วันนี้เราหยุดงานค่ะทุกคนก็เลย
ก็คือการถาม ก็คือปุจฉาถาม
พาทุกคนมาทัวร์วัดไร่ขิง
มันถามครูบาอาจารย์ถามบัณฑิต
จังหวัดนครปฐมค่ะ
ถามในสิ่งที่เรายัง
ไม่ได้มานานแล้วเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ อันดับแรกเราไหว้พระในพระอุโบสถก่อนเนาะหลวงพ่อวัดไร่ขิงแล้วก็มากราบนมัสการหลวงพ่อ ห้าพระองค์ ด้าน อีกฝั่งหนึ่งของพระอุโบสถ
หมดแล้ว
ธูปเทียนมีพร้อมนะคะใครมาก็อย่าลืมแวะจุดนี้นะคะ บริเวณวัดก็ร่มรื่นค่ะ เปลี่ยนแปลงไปมากเลยค่ะใครที่ยังไม่ได้ มาก็ ถือโอกาสมาได้นะคะ วันนี้ถือว่าบรรยากาศดีงามเพราะว่าแดดไม่แรงค่ะ ภายในวัดก็จะมีสินค้าโอท็อปขายด้วยนะอันนี้ก็เตรียมอาหารปลามาเยอะเลยค่ะอันนี้เป็นทางออกไปด้านหลังวัดเนาะ ไปทางแม่น้ำท่าจีนก็ไปเลี้ยงอาหารปลากันเส้นทางนี้ ในวัดนี่จะปูหญ้าเทียมหมดเลยนะใครเดินเหนื่อยก็ทานกาแฟทางซุ้มวัดได้นะเป็นร้านค้าของทางวัดค่ะ
ถ่ายทำไมอ่ะ มีทำดีนะ พูดไม่ได้หรอก
มีลูกชิ้นทอดด้วยนะ
ที่ว่าเรากินไม่ได้อะ
อันนี้ไม่ได้ชิมลูกชิ้นทอดนะคะเพราะว่า ยังไม่รู้สึกหิวค่ะเดี๋ยวเราออกไปให้อาหารปลากันค่ะ อันนี้จะเป็นบริเวณ ด้านหลังวัดเนาะ แม่น้ำท่าจีนค่ะกว้างขวางยาวไกล ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นร้านขาย น่าจะเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวอาหาร แล้วก็จะมีเรือพานักท่องเที่ยวด้วยนะ แล่นไปตามแม่น้ำท่าจีนเนาะ วันนี้วันไม่ใช่วันหยุดแต่ก็มีคนเยอะพอสมควรนะ ปลาเยอะมากเลยค่ะถ้าใคร มีโอกาสได้มานะแนะนำให้ซื้ออาหารปลา ไปเยอะๆค่ะ เพราะทางวัดอาจจะมีขายอยู่แต่ว่า
โอเคค่ะ
ปริมาณอาจจะไม่ได้มากเราซื้อจากข้างนอกไปนี่จะ ดีกว่าแน่นอน แนะนำให้ซื้อไปกระสอบใหญ่ๆเลยก่อนกลับเราก็แวะทำบุญ แล้วก็ชมสถานที่ที่เขาจัดให้ภายในวัดค่ะมีทำบุญเทียนประจำวันเกิดด้วยนะถ้าใครมีโอกาสมาก็ตามนี้เลยค่ะสบายๆบรรยากาศดีด้วยแล้วก็ได้บุญด้วย เชิญชวนมาเที่ยววัดไร่ขิงกันนะคะ